สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำยำปลาสลิดกันนะคะ เมนูอาหารเช้าง่ายๆทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ หรือจะทานเล่นก็ได้ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีปลาสลิด ขึ้นช่าย มะนาว หอมแดง พริกแดงจินดา แล้วก็ถั่วลิสงคั่วค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทอดปลาสลิดกันนะคะ อันดับแรกให้เราวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับหนึ่งในการที่จะทำให้ปลาสลิดไม่ติดกระทะนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วก็ค่อยให้เราใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาสลิดเลยนะคะ ปลาสลิดนี่ก็คือให้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ เราไม่ต้องทำการบั้งก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทอดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปแกะเนื้อเขาออกมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องบั้งก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะบั้งเพื่อให้แกะเป็นชิ้นง่ายๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของการทอดปลาสลิดนะคะ ก็คือให้เราทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อปลาสลิดจะค่อยๆสุก เสร็จแล้วเราค่อยดูว่าพอเขาเริ่มมีการความเหลืองขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะไม่มีติดกระทะเลยนะคะ ก็ให้เรากลับด้านได้เลยค่ะ เมื่อปลาสลิดสีสวยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำขึ้นพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ระหว่างรอปลาสลิดหายร้อนนะคะ เราก็มาซอยพริกซอยหอมแล้วก็ขึ้นช่ายรอไว้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหอมแดงนะคะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้เป็นหอมแขกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ ปลาสลิดเนี่ยเวลาเราซื้อนะคะ ก็คือแนะนำให้ซื้อเป็นตัวที่ออกลักษณะกลมๆนิดนึง เขาจะเป็นปลาสลิดตัวเมียนะคะ มันจะมีความอร่อยกว่า เพราะว่าเนื้อมันจะมันกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ค้าไม่ว่าก็คือเลือกได้เลยค่ะ ต่อด้วยซอยพริกค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ ขึ้นช่ายให้เราซอยเป็นแบบเล็กๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่มีจะใส่เป็นต้นหอมผักชีก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าขึ้นช่ายมันจะมีความหอมมากกว่านะคะ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของขึ้นช่ายเลย ถ้าเราเอามาใส่ในยำเนี่ยมันจะอร่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อปลาสลิดคลายร้อนนะคะ ก็ให้เรามาทำการแกะก้างแกะอะไรออกก่อนนะคะ เนี่ยก็ให้เราดึงส่วนข้างๆเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะออกมาเลย นี่นะคะ ก็จะแกะแบบนี้เลย แล้วก็ให้เราดึงก้างออกค่ะ เอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำส้อมเนี่ยมายียีเนื้อเขานิดนึงนะคะ มันจะได้ฟูๆ เพราะเดี๋ยวเราเอาไปทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปค่ะ เดี๋ยวไปทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้เราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำปลาสลิดลงทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คว่ำด้านเนื้อลงนะคะ เนื้อเขาจะได้กรอบๆค่ะ ความกรอบตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าชอบแบบกรอบแต่ว่ายังมีเนื้อหนึบๆ หรือว่าจะให้กรอบฉ่าไปเลยนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับเราได้เลย อันนี้ของเราเดี๋ยวอีกนิดนึงเราก็จะนำขึ้นแล้วค่ะ เพียงแค่นี้ก็นำขึ้นได้เลยนะคะ ระหว่างรอปลาสลิดคลายร้อนนะคะ เราก็มาทำน้ำยำรอไว้เลยค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ตรงนี้ปริมาณสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ตามนั้นได้เลยค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาววันนี้เราใช้มะนาวสองลูกนะคะ ก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนปรับเพิ่มลดได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เรานำพริกแดง หอมแดงใส่ลงได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นปลาสลิดทอดกันนะคะ ตรงนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำตามชอบได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงกรอบไหม กรอบกริบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่ในถ้วยน้ำยำได้เลยนะคะ ตามด้วยขึ้นช่ายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย เสร็จแล้วโรยถั่วลิสงลงได้เลยค่ะ ใครมีเม็ดมะม่วงจะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะ เพียงแค่นี้เราก็เตรียมเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะ เมนูยำปลาสลิดอร่อยๆนะคะ อย่าลืมลองทำกันดู และตอนนี้พี่ขวดเข้าครัวมีเพจ Facebook แล้วนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อรับชมเมนูอื่นๆได้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
มันหรือว่าอ๋อแดดมันลงจอ